โยโย่สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผมเซนเดนนะฮะ วันนี้นะครับก็ Sniper Elite V2 เหมือนเดิมครับ จะไป Single Player Continue Game อ่ะ
Now I knew where the V2 production facility was.
ถึงไหนแล้วโอ้โหด่าน นี้
I figured it was an arm stretch.
ยากอยู่นะครับ
All I had to do was get in,
เอ อ ขอนี่ก่อน ดี
neutralize the three remaining targets,
ต้องปืน
blow the whole place sky high, and head for home.
นี้ G43 นะฮะ
Simple.
เอาทุกอย่างอะกูอะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่เอา นี่ระเบิดชาวล็อกไปจัดไป จึ๊บจึ๊บ โอ้ยเฮียตัวมีหนึ่งตัวครับ สองกล้อง ติ๊กไว้ก่อน ติ๊กเล่นกูเห็นมีหรอกนะฮะ นะครับ นะฮะ โอ้ย เสียงประกาศนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เสียง ดังๆเนี่ยเหมาะกับการซุ่มยิงในสมัยนั้นมากเลยครับ จะฉีก ยืนขึ้น เดิน โดนไปรับคาตีนกูเลย แป๊บสองกล้อง สองกล้อง สองกล้อง อ๋อ สองกล้อง หมดแล้ว เตรียม หมดแล้วก็เตรียม เอาตัวข้างบนก่อนครับ เดี๋ยวแม่งเห็นนะครับ เฮชอกเฮชอกเฮชอก แอล กระโหลกแล้วไอ้สัตว์นะ นะครับ เอา รอเสียงครับ เสียงเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆครับไปแบบเงียบๆแบบ เอาตัวไหนก่อนแม่งตัวที่มันอยู่มุมนั่นก่อนนะ ไอ้แม่งจะขึ้นไอ้เหี้ยนี่ ไม่ได้ขึ้นหรอก ไม่ได้ขึ้นหรอก ศพเพื่อนมึงข้างบนกูไม่ให้มึงขึ้น นะจ๊ะ กะโหลกแล้ว หลับไป รอสัญญาณเสียงครับ ตัวหลังก่อนนะเฮีย ตัวหลัง ตัวหลัง โดนไว้แล้ว เข้าไหนครับ เข้าหัวเต็มเต็ม กระโหลกเปิด เฮ้ยเฮีย โห แม่งได้ยินเสียงไอ้สัตว์ ชิบหายสัตว์ โดนไหมแม่ง โอ้โห แม่งมาแน่เลยครับ เริ่มจะอยู่ยากขึ้นแล้วครับ โลกนี้ครับ มีไหม ไม่มีอ่ะ โอเคแสดงว่างั้นเคลียร์ครับ เคลียร์ เคลียร์อย่างนี้แล้วก็ไปครับ เดินลงแบบโหเดินลงถอยหลังนี่ ไปครับเดินเงียบไปครับ โอ้ นึกว่าน้ำนี่อ่ะออยรถ อย่าทุกย่างก้าวสำคัญนะ อุ้ยเสียง อะไรวะ เฮ้ย เหี้ย เห็นคนหนึ่ง แป๊บแป๊บ โอ้โอ้ศพเพื่อนเห็นศพเพื่อนละ ยิงใครวะ โอ้เห็น โอ้ โอ้ยยิงว้าว เออ อุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไร ข้างหลังก็มีเหรอจ๊ะไหนวะ อะไรวะ โอ้โอ้ โดนไป อืม อืม หลกเปิดกันหลกเปิดครับ ได้ข่าวว่าข้างหลังก็มีมันยิงมาข้างหลังนี่หว่า ไหนวะโอ้ sniper ไม่ใช่ กูได้ข่าวว่ามี ไหนละ อู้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  เออยิงผ่านกล่องเลยครับ เต็มหน้า เออไปเอ้ยมีตัว สมมติ เออ ไม่สนใจแต้ม อุ้ยว้าว เฮ้ย อ๋อ อุ้ยว้าว ไม่ตายไม่ตายก็เสร็จ เงียบยังวะยังมี อีกวะเนี่ยไอ้เหี้ย อ้าวติดกล่องไอ้สัตว์ ติดกล่อง เคลียร์ เคลียร์ก็ไป ทำไมเสียงเพลงยังดังอยู่มันต้องมีไอ้เหี้ย ทางไหนวะ ทางนี้แน่เบยนะครับ ว่าแล้ว นะ ตอนนี้ต้องเข้าไปโดซับก่อนครับ จังหวะนี้ ข้างบนด้วยเฮีย อุ้ยเห็น อะไรวะ อ๋อ อยู่นี่ คิว โอเค ไปโดซับ โห นอนตายมันท่าเท่มาก โดซับ เคยเล่นทีมฟอร์เตส อาจารย์ นี่ต้องเข้าไปเงียบๆเลยครับ จังหวะนี้ครับ ด่านนี้ผมแม่งตายหลายรอบเหลือเกินนะฮะ เดินวิ่งเข้าไปครับ ได้ยินเสียงบัววิ่งอย่างนี้ นั่งดิ อุ้ย โอ้โห เย็ดเด้ เย็ดเด้ โอ้ เย็ด เย็ด เย็ดเค เอ้ย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอ้ ตายเลยเหี้ย ไอสัตว์ ได้ยินเสียงกูตอนไหน restart checkpoint เลย จังหวะนี้ ไปอยู่ไหนวะ อ๋อ โอเค ก็ใช้ได้เหี้ย อ้าว ศพหายเลยเหี้ย ศพพี่กูหายเลย มาโดนหน่อยเหี้ย กำ ตายยัง โอเค เดี๋ยวแม่งมา กูรู้แล้วเดี๋ยวมึงวิ่งมาใช่ไหม เอานี่ไง ศพ ศพที่โดแล้วจะหายไปนะครับ เพิ่งสังเกตเหมือนกัน โอ้ มึงจะ โอ้โห มึงจะเต็มอะไรทุก เปลี่ยนแม็ก โอ้โห โอ้โห เหี้ย อะไรมึงจะแรงขนาดนั้น โดนรีบมาดีกว่าเหี้ย เสียเวลานะครับ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ ซึ่งการกากเกินไปของผมนะครับ ไอ้เหี้ย โอ้โห วินวอล์กไปไหนเนี่ย มองไม่ทันเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย อยู่ใกล้ถังไม่ได้อะ ต้องยิงขู่ เดี๋ยวแม่งยิงมาหาเราแล้วแม่ง ระเบิดนะฮะ เดี๋ยวไอ้เหี้ย เหี้ยนี่แม่ง กวนตีนหลายรอบ หลาย โอ้โห โอ้โห ยิงไม่เข้าอ่ะ ทำไมวะ เออ ตายห่าไปมึง ตายสองรอบเลยเหี้ย เซ็งเป็ดเลยนะครับ <laughs> เข้าไปแบบเนียนๆซะหน่อย Object Complete นะฮะ ไปติดตั้งระเบิด3อันนะครับ แล้วก็หนีออกมา กูจะบูก็ไม่ได้ด้วยสัตว์ แม่ง เยอะเหี้ย โอ้โอ้โอ้ แม่งไม่มีเหมือน Hitman อะ มอง instinct อะนะต้องเดินไปทางนู้นครับ เสียงเฮียอะไร นะ normal ยังมีบอกว่าศัตรูมาทางไหนครับ แต่ Sniper Elite นี่ไม่มีบอกเลยครับ หมดยากสุดเนี่ยไม่มีบอกเลยเซ็งเลย นู่นโอ้โหเด้ ไป ยาวไป เฮ้ยไปไหนก่อนดีวะ ไปตรงนู้นแม่งไกลเหี้ย ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยเย็ดเด้เออบูแล้วสัตว์ บูแล้วบูแล้วนายพลเหรอนายพลนายพล เคียมันแห่มาแน่เลย โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตายเลย <laughs> สัตว์ไม่เอาเลยเหี้ย นะครับเอาใหม่ครับแผนการ mission fail ไปนะครับ อุ้ยเย็ดเด้ สองตัวมันเนียนหน่อย นี้ ไม่ได้แหละ ต้องจ่อแล้ว นะโอ้โห เฮียนี่เองที่ฆ่ากูนะครับ กูใส่สองหลังสองตัวได้เลยได้ไหมเนี่ย โอ้ยอย่า ตายไป วิ่งเลยสัตว์ วิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งเดี๋ยวกูวิ่ง เออ มาอีกไหม อยู่นู่นอยู่นู่นอีกตัวครับ จากไหนวะ อ่ะติดตั้งระเบิดกันไอ้เหี้ย planting the bomb มัน อยู่ไหนสัตว์ อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะ ไปอะไรเหี้ยสัตว์ นะฮะอยู่ไม่ได้ครับ โอ้ย ตายปะวะไม่ตายไม่ตาย ยิงลอดช่องยิงลอดช่อง อุ้ยอุ้ยโอ้โหใครวะ อุ้ยเจ็บเจ็บไอ้สัตว์เออตายเลยเหี้ย หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาครับ โอ้โหตอนนี้เอาจริงแล้วครับแม่ง planting the bomb ละไอ้เหี้ย จังหวะนี้ปีนกันไม่ได้โอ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 ้จัด เดี๋ยววะ มองไม่เห็นนะครับ คงวิ่งอ้อมโลกอีกแล้วไอ้เหี้ย เอาเฮ้ย ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะ เล่น normal เลย โอ้ยเฮีย ผมด่านนี้ผมตายบ่อยเฮียครับ ในครั้งแรกก็ตายโอ้ ด่านนี้นะฮะ มันไปเนียนไม่ได้ครับด่านเนี้ยจริง ตาย อายุวะ หมดแล้วเหรอ โอ้เฮียใครวะ อ๋อยังไม่ตายตัว ยิงไข่ ไหนตัววะ กวางเหลียวหลังเฮียโอ้ยเฮีย คอหอยแตก เสียงเพลงหายแล้วครับแสดงว่ามันเงียบแล้วฮะ ข้างในนี่ยากสุดเลยครับผมตายบ่อยที่ยากข้างใน Space bar Mission Object Complete เอ้ยเดี๋ยวโอ้ ตก เก็บไป โอ้ยเสียงดัง เตรียมปืนนี้อะไร ทอมสัน M1 ไม่นอน ไปนู่นสัตว์ไม่ไปวะ ไม่ไปมันก็ ตาย ไม่ไปก็ตาย เอาไงดีวะ เออไป กูรีบวิ่งเลยสัตว์รีบวิ่ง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  ติดตั้งระเบิด ใครมันอยู่ข้างหลังกูวะโอ้โอ้โอ้ เฮียนี่รู้แหละ โอ้ยไม่ได้ การหายใจไม่มีครับโอ้โหเซ็งเลย headshot ไป ข้างหลังอีกตัวตรงนู้นอีกตัว headshot โอ้ใครวะเดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆโอ้โหยิงระเบิดกูดิ เดี๋ยวระเบิด เหี้ยตัวไหนวะอ๋อ เออกลางหลัง กลางหลังกันเลยทีเดียว ไอเพลงหายแล้วเว้ยได้เวลาวิ่งแล้วครับ อุ้ยเอา ปิดเปิดหน้า stream ทำไมวะ ไปไหนเนี่ย ออกเหรอ อ๋อ อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ไอ้สัตว์ต้องออกครับต้องออก วิ่งกลับทางเดิมไม่ได้ จำทางใหม่ไม่ได้ กูมีผลระเบิดเวลานี่มา โจะโจะโจะหมดยังวะเหี้ย จำได้ว่าต้องตรงไป โอ้มาคนเดียวแม่งฆ่าหมดทั้งกองทัพเลยสัตว์ โอ้ยได้ยินเสียง วิ่งเลยครับจังหวะนี้โกย จังหวะนี้ให้โกย ทางไหนเนี่ย เอ็ดเด้มาทำอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อตรงนี้มันเป็นทาง Sniper Elite นี่ว่ะ เอ้ย Sniper Elite Nazi Zombie นะฮะ เฮ้ยทางไหนวะ ทางนี้อ๋อเออฮะ ทางเข้ามันทางไหนกันแน่ อ๋อกูจำทางไม่ได้แล้วสัส อ๋อออฟฟิศอ๋อเหี้ยอ๋อ เราต้องไปตรงนู้นนี่หว่าผมก็นึกว่าผมออก มันมี mission หนึ่งลืม ต้องไปฟังแผนการอะไรนี่แหละลืม รู้ว่าเสร็จภารกิจแหละนะครับไม่ได้ครับยังไม่เสร็จครับต้องไปออฟฟิศก่อน ว่าอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ทางนี้ ไม่ ตรงนู้น ลืมไปยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมันแห่มาครับ เงียบ มีหรือเปล่าครับจังหวะนี้อ่ะ คือว่าฉัน มีปะวะนี่แหละโอ้โห อันนี้เลยครับตอนเราเดินแม่งก็ยังไม่มีคนนะ แต่อีกสักพักครับ ตอนเราเดินแม่งนี่แม่งเหมือนป้าช้าเลยเนี่ยเงียบๆเลยครับ ตอนเราเดินเนี่ยเหี้ย แต่พอฟังข้อมูลเสร็จแม่ง มายกเลยเหี้ย เดี๋ยวดูครับ นะ โอ้ มึงไม่ต้องแอบแล้วกูวิ่งให้มึงมาถึงนี้แล้ว
The scientists were nowhere to be found,
เนี่ย ไม่ใครเห็นมึงหรอกนะ
but I kept looking, hoping to find some clue that would lead me to them.
นะหาข้อมูลหาข้อมูล มุลเลอร์ครับ นี่วอฟนะครับ come in นะมานี่เอ้ย come in มาหน่อยเอ้ยไม่รู้ดิ บัสเตอร์สไวเกอร์นะฮะ อิมนะเราจับได้ครับ shot down นี่มีเฮี้ยนี่มาครับ แม่งมาตอนไหนไม่รู้นะตอนกูเดินมาไม่เห็นจะมีครับ เฮ้ย มัน sniper เฮียแม่งอยู่นี่ไอ้สัตว์โหเฮียนี่เอาก่อนเลยสัตว์โอ้ยโหเจ็บเจ็บเจ็บสัตว์เจ็บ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  อุ้ยโหมึงเห็นมึงเสือกยิงถูกเองนะมึงอะ เราเลือดไหแดงที่โหจอเทาเลยเนี่ย เอาก่อนเลยเห็นกู ดูดิครับแม่งมาเป็นมาจากไหนไม่รู้เนี่ยเยอะแยะ เออไปแดกกระสุนกูไป อ่า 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 เฮ้ยของเล่นหนุก ยิงถัง อุ้มโกโก้คันเลยทีเดียว เดี๋ยวไม่ได้ใช้ถังครับยิงไว้ก่อนโอ้เฮียเฮีย เอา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  เอา ยิงไปยิงโดน อู้เจ็บเจ็บเลยสัส อ้าววิ่งเลยกูเฮีย อยู่ไหนอีกอะอยู่นู่น โอเคช็อต ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน ไข่แตกไข่แตก ไหนวะโอ้อยู่นู่นข้างบนโอ้ หัวกะโหลกแล้ว วิ่งครับ กระสุนกระสุนเก็บกระสุน โอเค เต็มนะนี่ไปทางนี้ก็ได้นะ วิ่งแบบเนียนๆหน่อยนะฮะ ไม่เนียนแล้วมั้งเนี่ยตัวเนี้ย ศัตรูอยู่นะ นี่นะครับ ไปไป โอ้แม่งขีปนาวุธทั้งนั้นเลยเนี่ยมึงยิงมึงไม่กลัวกูตายอ่ะ มึงจะฆ่าเราเนี่ยว่ะ ไม่ยิงกลัวมึงตายมั้งเหรอนะขีปนาวุธทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้เย็ดเด้ มันไม่ยิงกู อ๋อ ไม่ได้ใช้โอ้เย็ดเด้โหเยอะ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  เยอะละเยอะละ โอ้ไม่ถ่ายด้วยสัตว์ ผมไม่ต้องเก็บกระสุนแล้วสัตว์ ซาดน้ำมันหมด เอ้ยกวางไหลหลัง ขึ้น วิ่งเฮ้ยนายพลวิ่งไปไหนครับ โอ้โหระเบิดจะระเบิดแล้ววิ่งหนี มันน่าจะมีเวลาหน่อยนะครับ โอ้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 โหสุดยอด โอ้โหกูไม่ตายได้ไงเนี่ย ไอ้สัตว์โอ้โห แต่ขากเราแม่งโคตรโหดอ่ะเออโอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์ เออ กูหนีเลยเฮีย เอาเฮ้ยโอ้ใครวะ sniper จากไหนเฮีย มึงตายไหมเหรอมึงฟื้นอ่ะ คิว อ๋อวิ่งกูวิ่ง กูวิ่งเลยสัตว์ หลังจากโอ้ยไอ้เหี้ย สัตว์เป็ด สัตว์เป็ดสัตว์ เอาชัด ระเบิดเหี้ยแม่งเลย ขึ้นข้างบนเลยเหี้ย โหโหเพียบเลยสัตว์ มึงเห็นกูได้ไงเนี่ยกูสัตว์หนีมาแล้วเนี่ย โหตาย ตายแล้ว พอดรักกันละโอ้โหตายเลยเหี้ย เหนื่อยใจจริงตายกี่รอบแล้ววะไอ้สัตว์ไม่ได้นะครับโอ้โหตายเยอะไปแล้ว ไม่เฟียวครับ มาจากไหนวะเหี้ยพวกเนี้ย เจาะกะโหลก โหยิงสวนกูมา กะโหลกล้าว แม่งมีรถ แม่งมี รถมานะเปลี่ยนปืนเลยเอ้ยเปลี่ยนอันนี้เลยครับระเบิดเมื่อกี้มันระเบิดปา อันนี้เสาเฉยเลยไอ้สัส อู้เจ็บเจ็บนะฮะ ไม่ตายด้วยสัตว์ อ๋อยิง กี่ตัววะเหี้ย รถคันเบลเลอร์เลยสัตว์ เดี๋ยวแม่งขึ้นมาทางนี้แน่เลยครับเพราะฉะนั้นนะ กูดักด้วยควายดักควายด้วย landmine นะ <laughs> ดักควายด้วย landmine อุ้ยเจ็บไอสัตว์ อย่าพึ่ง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  อ่ะไหนวะ อ้าวกูไม่เห็นนะเนี่ย โอ้โห โอ้ยเฮียกระสุนหมดอะไรตอนนี้ อุ้ยเย็ดเด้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  ดักควายด้วยแลนด์ไมล์ไม่เห็นมาสักตัวเลยเฮีย โอ้ยอยู่ไหนกันวะมองไม่เห็น เออ น่ะ นู่นอยู่นู่นตัว headshot ไปนะ headshot เอ้ยอยา แม่งเฮียนี่ จะกลับบ้านเนี่ยเฮีย บูอะไรสัตว์ อ๋อไปกูหนีละ กูหนีแล้ว อ๋ออย่าค้างดิพี่เออ ลาก่อนพวก เออระเบิดไปสัตว์ ดักควายด้วยแลนด์ไมน์จริงๆไอ้เหี้ย mission complete นะครับ mission success นะฮะ เออ ผมก็คิวไว้นี่โหเล่นไป24 นาทีนะครับโอ้โห โอ้โหเมื่อยเลยเฮีย20,000 คะแนนเองโอ้ก็ขอจบการ cast ด่าน2เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเจอกันด่านหน้านะครับ part หน้าเลย